ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นผลงานการสร้างสไลด์นะครับด้วย Nano Banana Pro นะครับฟรี ฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ จาก AI ตัวที่ผมจะสอนในวันนี้แหละครับนะ ก็ ผลงานของเขาเนี่ย ถ้าเราไม่ติดว่ามันผิดแค่หน้าแรกแค่ตัวเดียวเนี่ย ที่เหลือถูกหมดเลยแล้วสวยนะครับ ช่วยลดระยะเวลาในการทำงานกราฟิกของเราไปได้มาก ในการทำสไลด์เพื่อนำเสนอผลงานอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับ ช่วยเราได้เยอะเลย ก็จากที่แต่ก่อนเราทำสไลด์อะไรแบบนี้นี่ เราจะใช้เวลาอยู่ประมาณสไลด์ละเป็น สิบ นาทีนะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะครับ ผมทำทั้งหมดนี้ สิบสาม สไลด์เนี่ย ผมใช้เวลารออย่างเดียวเลย สิบ นาที แค่นั้นจบเลยนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำแบบนี้ทำได้ยังไงนะครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันในช่องของ Dr.oadkung นะครับ สอนไม่มีกั๊กนะ โอเค ในวันนี้นะครับ ผมจะสอนใช้ AI อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ เบื้องต้นนะ การใช้งานนะครับ เหมือนกับ ChatGPT เหมือนกับ Gemini เหมือนกับ Qwen เหมือนกับ Grok นะครับ คล้ายๆกัน ผมบอกเลยคล้ายๆกันนะ ก็สามารถใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือได้นะครับ ผ่านคอมพิวเตอร์ได้นะครับโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตได้หมดนะครับนะนะครับ แล้วมันเป็น AI ตัวที่เก่ง ผมใช้คำว่าเก่ง ฟรียังเก่งนะครับ ซึ่งผมเคยเสียเงินครั้งหนึ่งนะครับนะผมเคยเสียเงินสมัครสมาชิกครั้งหนึ่งผมประทับใจนะ แต่ว่าผมไม่สมัครต่อ <laughs> ประทับใจในแต่ไม่ไม่สมัครต่อนะครับ เพราะว่าผมสมัครไว้หลายตัวนะครับนะก็สลับมาใช้ไม่ทันเอาง่ายๆนะครับนะแต่ของฟรีมันดีมากตัวนี้ผมบอกเลยนะครับนะเบื้องต้นนะครับ ผมเล่าข้อดีของมันก่อนนะข้อดีของมันนะครับ อันดับแรกเลยนะนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ AI ตัวอื่นทำได้ มันทำได้หมดนะครับนะแล้วตัวที่มันเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ตัวที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาคือปัจจุบันนี้นะครับ แต่ก่อนนะมันจะทำสไลด์นะแต่ก่อนเนี่ยมันจะทำสไลด์ไอ้ตัวเนี้ยนะครับ แล้วมันจะมีไอ้ตัวนี้ให้เลือกนะครับอ่าเราอยากทำสไลด์แบบไหนยังไงนะครับ สมัยก่อน เขาจะยังทำสไลด์แบบธรรมดา เป็นข้อความภาษาไทยแปะแปะแปะวางลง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  ก็ถือว่าปกตินะครับ เหมือนกับ Gemini เหมือนกับ ChatGPT เหมือนกับนู่นนี่นั่น แต่ปัจจุบันนี้นะครับ ฟรีก็ทำสไลด์แบบ Nano Banana ได้นะครับทำสไลด์แบบ Nano Banana ได้อ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ สไลด์มันจะเป็นลักษณะยังไง ตอนนี้ก็สไลด์นะครับที่เขาทำมาให้ผม อันนี้ทำมาแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็ ทุกอย่างนะครับออกจาก Kimi หมดนะผมยังไม่ได้แก้ไขอะไรเลยนะครับ อันนี้ทำความรู้จักเครื่องมือวัดไฟฟ้านะครับนะก็มันทำเป็นแอนิเมชันนะครับทำเป็นแอนิเมชันทำอะไรให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับ เนี่ยแต่ก่อนนะครับ มันจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะไอ้อย่างเงี้ยคือ Nano Banana นะครับ แต่ก่อนมันจะเป็นการเอาภาพแล้วก็เอาข้อความมาวาง มาวางลงในภาพอีกทีหนึ่งนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับเขาสามารถแทรกลงเป็นภาษาไทยอะไรอย่างนี้ให้ได้เลยนะครับ ถือว่าเป็น AI ฟรีที่ทำ Nano Banana ได้นะครับนะเดี๋ยวผมจะพาทำเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับนะอันนี้เขาไปเอารูปมานะครับ อันนี้เขาไปเอารูปมา ซึ่งเขาไปเอามาเองนะ ไม่เกี่ยวกับผมนะนะครับอ่าผมยังไม่ได้ปรับแก้อะไรเลยนะครับนะโอเค อันนี้ผมทำไว้สอนเครื่องมือวัดไฟฟ้านะครับ ให้นักศึกษาโอเค เดี๋ยวผมก็ต้องปรับแก้อีกนั่นแหละครับนะโอเคนะครับอ่าทีนี้นะครับเบื้องต้นนะครับ วิธีการถ้าสมมุติเราอยากจะทำสไลด์เดี๋ยวผมพาทำด้วยก็คือคลิกที่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ครับผม Black Friday จากปกตินะครับอ่ะเรากดมาตรงนี้ก่อนแพ็กเกจของเขานะแพ็กเกจของเขา ก็ สิบเก้า ดอลนะครับ สิบเก้า ดอลตีเป็นเงินไทยก็ประมาณหกร้อยกว่าบาทนะหกร้อยกว่าบาท เราจะใช้แบบอ่าความเร็วสี่เท่า เดี๋ยวผมจะบอกว่าความเร็วปกติมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับความเร็วปกตินะความเร็วสี่เท่านี่คือเร็วมาก ผมเคยใช้อยู่ไหลปื๊ดเลยแหละนะครับยาวเลย เขียนบทความได้แบบไม่สะดุดนะครับ ไม่เถียงไม่ทะเลาะเรา ผมบอกเลยนะครับ Kimi เป็น เอ ไอ ที่ไม่เถียงไม่ทะเลาะนะครับนะเป็น เอ ไอ ที่ภาษาไทยได้ครับผม ภาษาไทยได้นะประสิทธิภาพสูงนะครับ ผมเคยใช้แต่ตัวนี้นะ ผมไม่เคยใช้ตัวแพ็กเกจหลังๆ ไม่เคยใช้นะครับนะโอเคนะครับ มันจะมีพวกฟังก์ชันต่างๆนานาด้วย มี thinking mode คือให้คิดละเอียดด้วยนะครับ พวกนี้ก็เป็น Kimi เค สอง นะ ประสิทธิภาพ โอ้โห ขั้นสุดนะครับ ไอหมวด thinking mode เนี่ย ฟรีก็ใช้ได้นะ ฟรีใช้ได้ แต่ถ้าเป็นโหมดอ่าโอเคคอมพิวเตอร์คือ เรามักจะกดกันตอนสร้างแอป มันสร้างแอปได้นะนะครับ สร้างแอปได้ สร้างเว็บสร้างนู่นสร้างนี่ได้นะครับ ถ้าเรากดตัวนี้นะครับ มันจะพร้อมใช้งานเลยนะ ถ้าเรากดตัวนี้โอเคนะครับ อ่า นะครับ การใช้งานต่างๆนานานะ จะอยู่ฟังก์ชันข้างล่างครับ ตรงนี้นะ อยู่ฟังก์ชันข้างล่างนะครับ Inspiration Web App Mobile App นะครับ Data Visualize ก็คือการแสดงผล Data แล้วก็พวก Creative อะไรต่างๆนานาพวกนี้นะครับ โอเค เราสามารถใช้งานได้เหมือน ChatGPT ทั่วไปเลยครับผมนะ ประสิทธิภาพดี ผมใช้คำว่าดี ของฟรีดีๆ มีอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะพามากดตรงนี้ครับอ่าสมมติใครสนใจโปรโมชั่นอะไรแบบนี้นะครับ เราจะต้องไปเข้า อ่าเขาเรียกว่าทำกิจกรรมกับเขานะทำกิจกรรมทำ commu กับเขานะครับนะทางโซเชียลนะครับ ทางโซเชียลก็ ได้ได้โบนัสหนึ่งครั้งนะครับนะหนึ่งเดือนนะครับ Black Friday นะครับ เราก็ทำตามเงื่อนไขเขาต่างๆนานานะนะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจเงื่อนไขอะไรนะครับ ก็ถาม ChatGPT ก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ถามพิมพ์ตอบ เดี๋ยวเราก็จะได้คำตอบมาใส่ ซึ่งเพื่อนผมทำไปแล้วคนหนึ่งนะครับ ก็ก็ได้นะ ได้ แต่เดี๋ยวผมยังไม่ทำนะครับ ผมยังไม่ทำเพราะว่าอ่าเอาไว้ก่อนนะครับ <laughs> เพราะว่าผมไม่ใช้ตัวอื่นอยู่นะครับ ใช้หลายตัวมากก็สมัครมาก็ไม่ได้ใช้อะ <laughs> นะนะครับ โอเคอ่าถ้าจะทำก็กดตามเลยครับ ตามเลย มันมันจะให้เราไปทำโซเชียลครับ ไปแชร์ไปอะไรอย่างนี้แหละนะครับ นะทำได้ทำได้นะครับ ก็สามสิบกว่าบาทนะครับสามสิบกว่าบาทนะใช้ได้หนึ่งหนึ่งเดือนคุ้ม ผมบอกว่าคุ้ม คุ้ม ดีนะโอเคครับอ่าต่อมานะครับ การสร้างพวกเว็บสร้างแอปสร้างอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็จะมี prompt นะ มี prompt ในการสร้างเว็บสร้างแอปนะครับ สร้างสิ่งต่างๆนานานะครับอ่าอย่างเช่นเราต้องการสร้างเว็บ gen พวก prompt อ่าบางทีจะต้องการสร้างเว็บ สร้างอ่าเพื่อโปรโมทสินค้านะครับ สร้างเว็บขายคอร์สอ่าสร้างเว็บประชาสัมพันธ์ สร้างเว็บโรงเรียนอ่าสร้างเว็บให้ชุมชนอะไรแบบเนี้ยนะครับ เราก็กดเข้ามา แล้วเราพิมพ์ลงรายละเอียดให้เขาหน่อยนะนะครับ เขาก็จะสร้างเว็บมาให้เรานะสร้างแอปเหมือนกันนะครับ เราก็ลงรายละเอียดเข้าไปนะครับอย่าง Data Visualization เนี่ยไอเนี้ยผมชอบนะครับ เพราะว่าผมทำอยู่นะครับ Data Visualization นี่คือเราต้องต้องแนบไฟล์ให้เขา นะครับเราเนี่ยไฟล์ให้เขา นะครับยกตัวอย่างเช่นผมต้องการเนี่ย ให้เขาทำ Data ของตัว คะแนนต่างๆนานาของนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อพอดเป็นกราฟพอดเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือ ทำ กระบวนการในการทำนายค่าอะไรต่างๆนานา เราโยน Data เข้าไปครับผมเราโยนข้อมูลเข้าไปเสร็จแล้วเราก็กดรันขึ้นมาโอ้เขาให้กราฟออกมาสวยเลยครับผมผมบอกเลยว่าสวยฟรีนะครับฟรีนะแต่มันจะเป็นโหมดอ่าโอเค นะครับซึ่งต่างๆนานาพวกนี้ข้างล่างเนี้ยครับถ้าเป็นพวกเว็บแอปพวกอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยมันจะเป็นโหมดโอเค โอเคคอมพิวเตอร์นะครับ อ่าโหมดพวกนี้คือถ้าของฟรีใช้ได้สามครั้งนะครับแต่ถ้าเราสมัครเสียเงินก็จำนวนเพิ่มขึ้นโอเคไหม นะครับ นะโอเค ทีนี้ผมจะ ทำอะไรที่ น่าประหลาดใจให้พวกคุณดูนะครับสมมุติว่าผมบอกอ่า นะครับ นะครับ นะ อ่า ช่วยเขียนบทความ อ่า นะครับ อ่าต่อเนื่องกันจนจบ อ่าลงรายละเอียดแบบเยอะมากๆ เอาไป หนึ่งหมื่นห้าพัน คำเลยผมยาวเลยอ่า อันนี้สมมุติว่าเราต้องการ ทำพอดแคสต์เหรอหรือว่าทำนิทานสมมุติอันนี้ผมสมมุติให้นะครับ ปกติแล้วเราก็ ChatGPT ได้ถูกไหมแต่ ChatGPT เนี่ยเวลาเราพิมพ์เข้าไปอ่าอันนี้ผมกดรันไปก่อนเลยนะ นะครับ นะครับ ยกตัวอย่างเช่นอย่าง ChatGPT เนี่ยเวลาเราพิมพ์เข้าไป นะครับสิ่งที่มันจะได้ออกมาคือมันก็จะให้มาเป็นข้อๆถูกไหมนะครับเห็นคุณเห็นไหม ขุนช้างขุนแผนร้อยเก้าตอนนะครับผมคิดมาให้เราแล้วร้อยเก้าตอนนะครับอ่าถ้าเป็น ChatGPT เนี่ยเขาก็จะ ค่อยๆ ค่อยๆมาทีละตอนทีละตอนทีละตอนปุ๊บ แล้วมันก็จะถามเราเอาตอนต่อไปไหม อ่าสไตล์ ChatGPT ใช่ไหมเอาตอนต่อไปไหมหรือบางทีไปไปมามา หยุด แล้วก็ถามเราบอกว่า อ่าคุณต้องการเปลี่ยนโทนไหม เปลี่ยน character ไหม หรือให้อ่าเล่าเรื่องของอันนี้ก่อนไหม บทนี้นำบทเนี่ยสไตล์ ChatGPT คุณจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับอ่าแต่ถ้าสมมุติเป็นสไตล์ของตัว Kimi นะ Kimi จะไม่เป็นอย่างนั้น Kimi จะไม่เป็นอย่างนั้น Kimi จะไม่ถามนะครับ Kimi จะไม่ถาม แต่ Kimi จะมาเลย Kimi จะมาเลยนะครับนี่นะคุณสังเกตนะนะครับสไตล์ที่ Kimi เขียน มันเขียนยาวมากนะครับ มันจะเขียนยาวจนสุดเลยล่ะอ่านะครับอ่าอันนี้เขาเขียนมาให้บทนำว่ากันไปประวัติศาสตร์นะประวัติเขาเป็นมาพูดผิดนะครับ ลักษณะเด่นตึ๊ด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 มานะครับอ่าการสร้างตัวละครนะครับ ที่มีมิติลึกซึ้งตึ๊ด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 ว่ามาอ่าสมมตินะเอาว่าไปว่าไปว่าไปนะครับ อดีตและเติบโตปัจจุบันปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาว่าไปนะครับอ่านะอันนี้เอาพายงามนะครับขุนช้างมีอะไรก็ว่ามาอ่าอ่ามันเขียนลงมานะครับวันทองนะครับมีบุคลิกยังไงก็ว่ามาเอาบทบาทในเรื่องเอาว่าไปตัวละครสมมุตินะตัวละครที่มีบทบาทสำคัญเอาว่าไปอ้าวเนื้อเรื่องย่อตอนต่างๆนะครับ อย่างละเอียดมาแล้วอ่าตอนที่หนึ่งถึงห้านะครับอ่าเนื้อเรื่องแบบย่อตึ๊ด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 หกถึงสิบตึ๊ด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 มาอ่านะครับครับสิบหกถึงยี่สิบห้าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมานะครับยี่สิบหกถึงสามสิบห้าคุณดูมันเขียนยาวไหมยาวนะครับ ยาวมากเนี่ยดูมันดิมันยังไม่หยุดเลยเนี่ยดูมันดิมันไปเรื่อยของมันเลยเนี่ยนะครับถามว่ามันจะถูกมันจะผิดไหมนะครับ ไม่แน่ใจ อย่างที่บอกว่า เอ ไอ มันก็คือตัวที่ช่วยเราใช่ไหมครับ ตัวที่ช่วยเรานะโอเคนะครับอ่านะเห็นไหมครับอ่ะคุณลองจินตนาการ ถ้าสมมุติเป็น ChatGPT มันไม่ให้คุณยาวขนาดนี้หรอกนะครับ ผมให้เต็มที่เลยนะครับ มันอาจจะมาถึงสักสักช่วงหนึ่งอะนะครับอ่าสมมุตินะอันนี้จะเป็นสไตล์สไตล์ เอ ไอ ตัวอื่นเนาะเป็นสไตล์ เอ ไอ ตัวอื่นเขาก็จะมาประมาณบอกว่าอ่าพอเล่าถึงตัวละครเสร็จปุ๊บนะมันเป็นทางเลือกแล้วกัน ผมใช้คำว่าเป็นทางเลือกนะครับถ้าแต่ถ้าชอบ ChatGPT ก็แล้วแต่นะ อย่างสมมุติของผมถ้าเป็นการแต่งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยต้องการความต่อเนื่อง ผมใช้ Kimi นะครับอ่าเพราะว่าเราไม่ต้องการที่จะอ่าคุยกับ เอ ไอ มาก ให้มันเอามาเลย อะไรก็เอามานะครับนะครับ เนี่ยอย่างสมมุติถ้าสมมุติเป็นสไตล์ ChatGPT อ่ะมันอาจจะมาถึงตัวละคร พอจบตัวละครปุ๊บ คุณต้องการให้ให้ผมเล่าเรื่องย่อเลยไหมเนี่ยสไตล์ ChatGPT ใช่ไหมใช่ไหมบางคนบางคนฟังผมอยู่บางคนจะยิ้มละนะครับบางคนจะยิ้มละนะครับมันเป็นอย่างนั้นแหละ ChatGPT แต่อันนี้เห็นไหมมันจะไม่ถามไม่คุยมันมาหมดเลยยาวมาเลยแหละนะครับอ่ะอย่างสมมุติใครทำช่องนิทานอยู่ใช่ไหมทำช่องนิทานทำคอนเทนต์เรื่องนิทานอย่างเงี้ยมีตอนที่หนึ่งตอนที่ห้าเนี่ยผมก๊อปไปเลยครับก๊อปไปแล้วก็ไปทำเสียงนะหกถึงสิบเนี่ยก็ก๊อปไปไปทำเสียงทำเสียงทำเรื่องเล่าเรื่องเล่าเล่าไปเล่าไปเล่าไปใช่ไหมอ่ามันให้มายาวเลยนะครับมันไม่ได้ให้เราเป็นแบบสั้นๆทีละสั้นๆนะเนี่ยสไตล์ของ Kimi เป็นอย่างนี้นะครับอ่าต่อมานะเดี๋ยวผมจะพาไปทำอีกอีกแบบหนึ่งนะครับอีกแบบหนึ่งอ่าตัวนี้ผมปิดไปก่อนนะครับตัวนี้ผมปิดไปก่อนผม new chat มานะครับผม new chat มาผมกดสไลด์นะครับเดี๋ยวผมขอตัวนี้นะครับนี่นะครับนี่อ้าวสมมุตินะนะครับสไลด์นี่ผมกดมาที่สไลด์แล้วนะครับนะอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะทำวรรณคดีนะครับไทยเรื่องขุนช้างขุนแผนนะครับทุกตอนต่อเนื่องกันจนจบด้วยสไลด์ Nano Banana นะครับนะเดี๋ยวเรามาลองดูว่าเขาจะทำออกมาให้เราเป็นแบบไหนยังไงเรากดนะครับทุกอย่างของผมเห็นไหมเป็นแพ็กเกจฟรีหมดเลยนะเป็นแพ็กเกจฟรีหมดเลยนะครับนี่เขาก็จะค่อยๆเขียนมานะครับนี่สไตล์การทำงานของ Kimi นะเขาจะค่อยๆเขียนนะครับอ่านะครับนี่เขาจะค่อยๆเขียนเหมือนกับทำเป็นสไตล์วิธีการทำงานของ Kimi เวลาสร้างสไลด์เขาจะทำเป็นเหมือน draft ก่อนนะครับนะเขาจะทำเป็นเหมือน draft ค่อยๆทำทีละส่วนทีละส่วนทีละส่วนนะครับอ่านี่เขากำลังเขียนตอนที่หนึ่งอยู่นะครับนะอ่าเขาก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับนะโอเคไปเรื่อยๆอ่านะโอเคตอนที่สองน่ารักสามเศร้านะเขาก็จะไปเรื่อยๆของเขาอย่างนี้แหละครับนะโอเคอ่าในระหว่างนี้มันอาจจะนานเนาะนะครับเดี๋ยวผมก็อาจจะตัดคลิปนะครับตัดคลิปแล้วก็เดี๋ยวไปดูตอนที่มันทำ draft เสร็จนะครับว่า draft ของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันตอนนั้นนะ โอเคครับ ตอนนี้เขาสร้างเป็น draft เป็นโครงให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเขาสร้างมาให้เราหกตอนนะครับตำนานแห่งบทสรุปนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เราก็นะครับกดนะครับนี่นะครับปึ๊บเข้ามานะครับโอเคครับเขาก็เห็นไหมครับเขากำลังสร้างให้เราละนะนะครับ เป็นไงครับภาพสวยไหมสวยนะครับนะเขาก็ทำให้เราไปเรื่อยๆครับนะเขาก็จะค่อยๆทำนะครับโอเคใช้เวลาพอสมควรครับผมบอกเลยว่าใช้เวลาพอสมควรนะในการทำสไลด์นะครับ ก็นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะสำหรับคนที่ต้องการใช้ตัว Nano Banana นะครับแบบฟรีนะครับนี่นะครับก็ปัจจุบันนี้นะครับ Nano Banana ที่เป็นแบบฟรีเนี่ยถ้าเราใช้ที่ Gemini รู้สึกว่าจะได้แค่วันละ สองสาม ภาพแล้วนะนะครับนะแล้วเราไปใช้ที่อื่นเนี่ยรู้สึกว่าไม่ฟรีแล้วนะ Nano Banana นะครับแต่ว่าที่ Kimi เขาให้เราฟรีนะครับเขาให้เราฟรีนะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับอ่าก็เดี๋ยวผมก็จะรอให้มันรันจนเสร็จนั่นแหละครับนะแล้วเดี๋ยวผมเอาผลลัพธ์มาให้ดูนะครับว่าเมื่อเขารันโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับได้สไลด์ออกมาเนี่ยลักษณะจะเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะตัดคลิปนี้ไปนะครับโอเคครับตอนนี้ก็ตัว Kimi นะครับนะเขาสร้างสไลด์นะครับตำนานนะครับรักแท้คุณนะครับขุนช้างขุนแผนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่านะงองูหายไปหน่อยนะครับนะเป็นคุณช้านะครับคุณช้าคุณแผนนะครับตกไปบ้างนิดๆหน่อยๆครับผมนะ เอ ไอ เนาะนะตกไปบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับอ่านะก็นะครับเขาทำให้เป็นภาพนะเขาทำให้เนี่ยคือเป็นภาพเลยนะครับถือว่านะครับงานเป็นไงครับนะอันนี้ขุนช้างนะมีงองูเข้ามาแล้วนะครับถ้าคิดว่าเป็นงานจาก เอ ไอ ล้วนๆโดยที่ไม่ผ่านมือคนเลยแล้วได้ขนาดนี้ผมมองว่า ของฟรีมันก็สุดนะผมว่านะครับนะอ่าผมเปิดให้ดูทีละภาพเลยนะครับนะครับ นี่คือเป็นภาพหมดเลยนะเห็นไหมครับเนี่ยผมกดเข้าไปแก้ไขอะไรไม่ได้เลยนะครับเพราะมันเพราะมันคือภาพนะครับเขาทำออกมาให้เนี่ยเป็นภาพหมดเลยนะครับนะเห็นไหมครับนะครับ นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่นะครับอ่านี่ครับผมนะนี่นะครับ เป็นไงบ้างครับนะอันนี้คือภาษาไทยนะแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษอ่ะคือเป๊ะเลยนะครับภาษาไทยตกแค่หน้าปกนะครับเห็นไหมครับนะคุณช้ามันงองูมันหายไปตัวเดียวเองนะครับ ที่เหลือก็คือเป๊ะหมดเลยนะนะครับนะผมมองว่าเป๊ะหมดเลยข้างหลังเนี่ยอ่านะของฟรีนะครับ เราต้องมองว่านี่ของฟรีนะ เราไม่ได้ทำอะไรเองเลยนะครับ เห็นไหมเราใช้เวลาในการรออยู่ประมาณสิบนาทีเนี่ยสไลด์ตัวนี้ผมใช้เวลารอประมาณสิบนาทีนะแต่ถ้าเรามานั่งทำเองอ่ะอ่ะลองคิดดูอ่ะถ้านั่งทำเองทีละสไลด์สไลด์อ่ะครับสวยขนาดนี้หรือเปล่าเนี่ยยังไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ๆใช้เวลาน่ะสไลด์หนึ่งอ่ะต่อให้เป็นนักกราฟิกอ่ะผมว่าสไลด์หนึ่งต้องมีสิบนาทีอ่ะนะทำทั้งหมดเนี่ยสิบสามสไลด์เนี่ยมีชั่วโมงหนึ่งอ่ะผมว่านะอันนี้มันก็ช่วยเราได้นะเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งนะครับที่ฟรีแล้วก็ดีนะครับนะนะครับเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้นะนี่ดาวน์โหลดตรงนี้ครับผมปึ๊บนะนะครับเราก็ดาวน์โหลดเป็น PowerPoint นะครับเนี่ย พี ที พี พี ที นะปึ๊บผมกดดาวน์โหลดไปแล้วเรียบร้อยนะโอเคนะครับอ่านะผมปิดหน้านี้นะครับโอเคนะครับเขายังทำสิ่งต่างๆนานาอื่นๆได้อีกนะ อย่างเช่นทำเว็บแอปอย่างเงี้ยอ่าทำเว็บแอปนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองกดตัวเว็บแอปนะครับ เมื่อกี้นี้ปึ๊บนี่อ่านะนะครับไหนๆก็มาแล้วนะครับนะสมมุติเรากดอย่างเงี้ยครับ สร้างเว็บแอปปุ๊บเนี่ยนะครับ ตัวโอเคคอมพิวเตอร์ผมเนี่ยมันก็จะลดลงนะครับ มันจะลดลงถ้าผมกดเนี่ยถ้าสมมุติเราต้องการทำเว็บอะไรต่างๆเราก็จะต้องมี prompt ใช่ไหมครับทำแอปพลิเคชันเราก็ต้องมี prompt มาวางลงเนี่ยออกเป็นเว็บเลยนะ ออกเป็นเว็บออกเป็นแอปนะครับ ได้เลยนะโอเคครับผมนะ ก็ถ้าสนใจนะครับ อยากจะใช้งานมันนะครับ ก็ลองใช้งานดูได้นะครับ ของฟรีดีๆมีนะผมเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับ ที่ถ้าสมมุติบางวัน ChatGPT มันล่ม Gemini มันไม่ถูกใจเรานะครับ ก็มา Kimi นะ ผมมองว่าเป็นตัวเลือกที่ใช้ได้ใช้ดี และผมก็ใช้นะครับ ผมใช้บางวันผมก็เบื่อ ChatGPT อ่ะผมก็มา Kimi อย่างเงี้ย เห็นไหมเนี่ย ผมขอพรนะครับ เนี่ยดูดูของให้มานะครับ บทขอพร ยาวมากครับผม นี่คือผมพร้อมเดียวเลยนะนะครับเห็นไหมครับนี่คือผมพร้อมครั้งเดียวเลยนะครับ ดูมันยาวขนาดไหนดูนะครับ ดูโอ้โหเนี่ยยาวมาเลยล่ะโอ้โหคุณลองคิดดูว่า มันยาวได้ขนาดนี้ สุด <laughs> เห็นไหมครับ ถ้าเราสั่ง ChatGPT ยาวได้ขนาดนี้เปล่าไม่ได้ มันตัดแล้วนะ มันมาให้เรานิดหน่อยมันตัดแล้วอันนี้ทีเดียวเลย ยาวแบบยาวเฟื้อยเลยนะ ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับ ที่ดีนะครับ อยากแนะนำให้ใช้งาน
ก็ถ้าทุกคนชื่นชอบนะครับ เนื้อหาที่ผมสอนนะครับ ก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนะช่องทางในการสอนของผมนะครับนะก็คือช่อง Dr.oadkung สอนไม่มีกั๊กนะครับ ก็ผมก็สอนทุกคนทำคอนเทนต์นะครับนะต่างๆนานานะครับทำคลิป วี โอ สามจุดหนึ่ง สอน AI ต่างๆนานาสอนทำ เอ็ม วี สอนทำภาพทำเพลงนะครับทำสิ่งต่างๆนานาที่ช่วยให้พวกคุณนะครับมีรายได้นะครับเพลงผมก็โอ้สอนหลายหลากหลายแนวมากเลยนะนะครับแล้วก็ทำวิดีโออย่างเงี้ยทำคอนเทนต์โอ้หลากหลายแนวมากเลยนะครับ เข้ามาศึกษากันได้ฟรีๆเลยนะครับนะแล้วก็นะครับมีพอดคงพอดแคสต์นะครับ สอนหารายได้ในวงการเพลงก็ดูคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนทำเพลงแล้วก็ส่งขายได้นะครับนะนะครับ การหารายได้ในวงการเพลงมันไม่ใช่แค่ใน YouTube นะครับนะมันมันมากกว่านั้นอีกเยอะเลยนะโอเคครับ แล้วก็นะครับถ้าใครสนใจนะครับนะอยากจะเรียนรายละเอียดเชิงลึกเรียนการใช้ เอ ไอ รอบด้านทุกมิตินะครับ มีพร้อมให้ใช้งานนะครับนะราคาถูกๆนะครับ ก็เข้ามาติดตามได้นะครับที่ที่ตัว Facebook Fanpage ผมนะครับนะเพจนี้เลยนะก็ คอร์สนี้นะแต่ก่อนมันยังสองเก้าเก้าแต่เดี๋ยวผมลงคลิปนี้ไปนะครับคอร์สนี้จะไม่อยู่แล้วนะครับมันจะกลายเป็นสามเก้าเก้า นะครับ นะผมจะขึ้นราคานะครับ แล้วก็คอร์สโฆษณานี้นะครับก็ปัจจุบันนี้ยังสามเก้าเก้าอยู่แต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมก็ขึ้นไปสี่เก้าเก้าครับผม นะเหตุผลที่ผมขึ้นก็คือเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าทำไมถึงขึ้นนะครับ
ช่วยบำรุงขนสวยเงางามใน เจ็ด วันเสริมภูมิคุ้มกัน ตอนนี้มี flash sale ลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ Miracle Taste อาหารแมวเกรดพรีเมียมทำจากเนื้อแท้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยบำรุงขนสวยเงางามใน
คิดว่า ถ้ามันขนาดนี้ผมควรจะขึ้นไหม
เจ็ด วันเสริมภูมิคุ้มกัน ตอนนี้มี flash sale ลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ มิรานี่คือ Iconic Bag ที่เหนือระดับทุกสัมผัส พิเศษช่วงเปิดตัวลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์จำนวนจำกัดเท่านั้นค่ะ สุดยอดมิติเสียง เบสแน่นด้วย Super Bass และระบบ เอ เอ็น ซี ห้ามพลาด Early Bird ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ส่งฟรีทั่วประเทศ Power Meal ปลุกพลังสุนัขของคุณให้เต็มที่ วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ สอง แถม หนึ่ง ส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ ดูความเล่นแสงของชุดนี้นะคะ cutting เป๊ะทุกจุด ใส่แล้วหุ่นดี ออร่าจับใจจริง ๆ ค่ะ
Cyber Eye Guard ปกป้องดวงตาคุณด้วยเลนส์คุณภาพสูงที่กรองแสงสีฟ้า ทนทานและใส่สบาย ห้ามพลาดโปรโมชั่นพิเศษ Cyber Eye Guard
Miracle Taste อาหารแมวเกรดพรีเมียม
โอเคนะครับ ถ้าสนใจก็ inbox มานะครับ ก็ตัวนี้ยังสามร้อยเก้าสิบเก้า นะ นะครับก็เดี๋ยวอนาคตก็ขึ้นสี่เก้าเก้า ห้าเก้าเก้าไปเรื่อยของผมอะนะครับอ่า เดี๋ยวคุณดูเดี๋ยวคุณก็รู้ว่า ว่าปัจจุบันเนี้ย คอร์สที่ทำได้อย่างเงี้ยนะครับยังน้อยแล้วก็แพงด้วยนะครับผมจัดให้ถูกๆก็ สนใจก็มาติดตามกันนะครับส่วนคอร์สอื่นๆก็เดี๋ยวทยอยขึ้นราคาครับผม นะเพราะว่าจริงๆแล้วคอร์สของผมเนี่ยราคาไม่แพงอยู่แล้วครับผมต่อให้ขึ้นมันก็ไม่แพงหรอก นะครับ นะ นะครับ โอเค ครับผมก็ ถ้า นะครับ ชื่นชอบยังไงก็ติดตามผลงานผมไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมก็สอนไปเรื่อยๆนะครับในใน YouTube นะครับ นะก็ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ